เชไปอยู่ฝั่งนู้นดิหลังบ้านมันนู่นฝั่งฝั่งนู้น
ไม่ไม่ไม่ใช่รถไม่ใช่รถเชไม่ใช่รถเช
ไอ้นี่มันอยู่บนเขานี่เช
มาเล่นไอ้แป๊บ
ซุปเปอร์เก่าดิซุปเปอร์เก่าดิซุปเปอร์เก่าดิ
แป๊บนึงนะมาเล่นปากอุโมงค์ว่ะฝั่งไอ้สะพานอ่ะเอาไง
ได้ไม่เป็นไรบาง
ไหนนะพี่ซัม
ซุปเปอร์เก่าดิซุปเปอร์เก่าดิซุปเปอร์เก่าซุปเปอร์เก่ากูจะพังนะกูจะพังนะกูจะพังนะเฮ้ยซุปเปอร์เก่าพัง
ไอ้ตกสอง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 
สองในอุโมงค์
เฮ้ยพร้อมนะพร้อมลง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 นะลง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 
เข้าไปอุโมงค์นี้
โอ้ยเอ็มดี
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
คีเลยเพื่อน
โอ้กูกูโดนทับกูโดนทับ
เพื่อนลงแล้ว
คีเลย
เราไปเราไปฝั่งทางสะพานใช่ปะ
ไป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 โอ้โห
เฮ้ยไม่มีใครปักหรอกปักปักนาดีปักนาดีมันจะขับรถทะลุง่ายเว้ยปักนาดีปักลูกนึงปักลูกนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิกดิกปักให้หน่อยดิกกลางไฟดิก
ใช่ไหมนี่
ดิกปักเลยดิกปักเลยดิกปักเลย
มันจะขับรถทะลุง่ายมึงปักหน่อยปักหน่อย
กระจ่อยควายเดี๋ยวกูไม้เดียวไว้เด็กเหี้ยเหี้ยหัวชมพูเหี้ยนี่ตัวเสี่ยวเลยขยะไอสัตว์เด็กเหี้ยควยกูตีลูกป่านไป
ไอ้ไม่เอามาเราจะมาเสิร์ฟเอาดิ
ระวัง อี พี หลังบ้านตัวเองนะ
ไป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 
ไม่มีนะปืน
ไอ้ไม่เอาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เพื่อนหน่อยตรงกลางอะมา
สิบเจ็ดต้อง
เอาดิเอาดิเอาโซนซ้ายเอาเพื่อนดิ
ชุบหน่อย
เอาศพไว้
กูล้มไอ้ปืนอยู่ทางขวาอุโมงค์ปืนอยู่ทางขวาอุโมงค์ปืนอยู่ทางขวาอุโมงค์
ใกล้กูหน่อยดิ
ปืนอยู่ทางขวาอุโมงค์เห็นปะ
พี่ยังไม่เป็นไรหลังบ้านชิว
ไอ้เพื่อนเราอยู่ตรงกลางล้มเยอะยิงให้หน่อย
ตายกลางไฟเยอะเพื่อนตายกลางไฟเยอะ
เฮ้ยกลับมาเล่นกับเพื่อนหน่อย
ไหวไหวไหวกลับมาอยู่กลับมาอยู่กลับมาอยู่ห่างแป๊บนึงเล่นตรงกลางพอล้มล้มโทษโทษโทษดิ
มันสั่นทะลุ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 
ล้ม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 สามมันหน่อยคนเดียวสามหน่อย
ย้ายศพอีกย้ายศพอีก
เดี๋ยวดิ
เรียกได้นะอยู่ใกล้ๆนะ
เอาเอาไปเลยเอาฟ้าเลย
ไปอีก
ล้มสาม
ล้มสองล้มสอง
มาดิเพื่อนรู้มารู้มารู้มาเพื่อนรู้มารู้มารู้มาเพื่อน
เอาดิข้ามดิข้ามมาดิ
พี่ไอหลังบ้านเขารีบกลับมาได้ปะมันอยู่กลางไฟเรา
บ้านตายหมดเลยหลังบ้านมันหมดแล้ว
เร็ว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 สวยมาก
พี่มาหลังบ้านมัน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มไอ้สายฟ้าล้มไอ้สายฟ้าล้ม
แล้วคิม
ล้มอีก
คิม
ศพเอาศพมาหลัง
ล้มอีก
ศพมาหลังบ้านมัน
ล้มอีก
เพื่อนสั่งว่าศพ
ไอ้ห่างห่างห่างสามดิห่างสางสาง
เฮ้ยยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อย
เบรกเบรกเลยพี่พี่ยังเปลี่ยนมานะพี่ยัง
เฮ้ยมันมา
ยังเปลี่ยนแล้วนะพี่
สลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
สลับบ้าน
เร็ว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 
สลับบ้าน
เฮ้ยกูอยู่กับฝั่งมันกูอยู่บ้านเรากูอยู่บ้านเรากลับมาหากูหน่อยศพเยอะมากเฮ้ยมาเอากลับมาเล่นตรงกูกลับมาเล่นข้างหลังได้ปะ
ไฟชุบเพื่อนกองไฟดิรีเพื่อนกองไฟ
มาไหวกันมาไหวเชื่อกูกันมาไหวไม่มีปืนแล้วมันไม่มีปืนแล้ว
เลยใครอีกคนนึงอ่ะมึงมาทำไม
กลับมาเล่นตรงกูหน่อย
เอาศพไปบ้าน
เฮ้ยปืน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 มันชุบรถ
เกิดนะใครยิงกูวะปืนปืนกันไหนหาปืนนี่
กลับบ้านมาศพกลับบ้านมา
ศพมาอีกเอาศพมาอีก
มันมาเล่นมาไล่กูเนี่ยมันมาไล่กูสองตัว
ศพมาบ้านมันดี
กำลังไปลูกพี่ผมกำลังไป
ต่อตายต่อตายต่อตาย
เอ้ผมกำลังไป
มาดิมาดิมาดิ
กูไม่ตาย
ไปต่อตลไปต่อตลไปต่อ
ปืนล้มปืนล้ม
ก่อนเล่นหลังบ้านให้หมดก่อนค่อยไป
เดี๋ยวดิ
มาก่อนสองสามคนอ่ะ
ยิงหน่อยครับพี่ยิงหน่อยครับ
ล้ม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  เข้าไปเข้าไปไม่ต้องรีบ
เขาอยู่พี่ต่อเขาอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงไปเล่นข้างหน้าเลยดิกูไหว
ใช่พี่
มาตามอย่างงี้อร่อยห่อเลย
ตรงรถเขียว
อ๋อดิใครมาซื้อคาเบะดิใครซื้อคาเบะดิกระจอกไอ้เหี้ย
ขอสามสี่
โง่ชิบหายมาตามกูไอ้ควาย มีเลยปืนอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
ถ้ามึงซ้ำไม่ตายกูจะซ้ำเองนะ
กูยิงปิด
เฮ้ยแล้วมีดิเพื่อนเขาเหลือน้อยแล้ว
กระจอกชิบหายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฝาแก๊งยังกากเลยกระจอกไอ้เหี้ยหัดเจียมตัวมึงบ้างนะไอ้สัตว์กระจอกมากไอ้เหี้ยไม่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 มึงฟังกูนะไอ้ไอ้เอามันมานี่เอามันมานี่เอามันมานี่ก่อนมึงมึงบอกคนในแก๊งมึงด้วยมาไล่กูสี่ตัวมาปิดกูสี่ตัวปิดกูไม่ได้เหี้ยอย่างโง่เลยเหี้ย
ตัวมันล่องหน
น้องกูคนเดียวพอเหี้ยอย่างควายเลย
เดี๋ยวกูเอง
มึงไม่ได้มาโดนดิโง่ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงไปรวมมาให้ดูเจนนะไอ้สัตว์ชนะพวกกูไอ้เหี้ยกระจอก
นะ
นี่นี่นี่